ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะเอากล้องของผมนะครับมารีวิว นะครับที่จะขายต่อนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องนิคอนนะครับ ดี สามพันสอง นะครับตัวนี้ผมใช้มาระยะหนึ่งนะครับ ชัตเตอร์อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่า นะครับแล้วผมจะขายนะครับเป็น body เปล่านะครับ ขายเฉพาะตัวกล้องนะครับไม่รวมเลนส์ นะครับเดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ สิ่งที่ได้ไปก็จะมีแบต กับที่ชาร์จสายนะครับ เมนูภาษาไทยนะฮะ ใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมลองใส่เลน เอาเลนที่ผมมีอยู่นะครับลองใส่ดู ปั๊บ ใส่เลนเข้าไป อันนี้เป็นเลน สิบแปด ร้อย สี่สิบนะครับแปดร้อยสี่สิบนะครับเดี๋ยวเรามาเทส ถ่ายดู อ่า
อ๋อ
อ่าถ่ายรูปก็จะประมาณนี้ฮะ
วงกลม ดี
ก็โหมดทุกโหมดก็ใช้ได้ปกติฮะ ใช้ได้ทุกฟังก์ชัน
หนูทำเสร็จ
แฟลชทำงานเต็มระบบ
มันเยอะ
โอ้
เอาไป
มันต้องมันก่อน นี่แฟลชแฟลชก็ทำงานนะฮะอ่า นี่ครับรูปที่ได้ นี่ครับ นะครับขายนะครับใครจะซื้อได้เฉพาะ ตัวกล้องนะฮะไม่ไม่รวมเลนนะครับ ขายไปถูก เมนูภาษาไทย นะครับ นี่เมนูภาษาไทยครับ ปรับรูป ตามใจชอบนะครับ นะ โอเคครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับใครที่จะ ซื้อต่อนะครับเป็นคลิปที่รีวิว ให้ดูครับถ่ายภาพสวยนะครับ ที่จริงกล้องไม่เท่าไหร่ครับอยู่ที่เลนนะครับจะสวยไม่สวย อยู่ที่เลนที่เราจะเลือกใช้นะครับ เลนดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ กล้องมันก็สูสีกันนะครับดูไม่ออกนะครับ นะครับ ดีนิคอน ดี สามพันสอง โอเคครับก็จบประมาณนี้ครับผม ครับสวัสดีครับ